สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เปิดลำสนธิจะพาทุกท่านมาที่บ้านเขาดิน บ้านเขารวกน้อยหมู่ที่ 3 ตำบลเขารวก อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ทำสวนผลไม้ ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกันดารอยู่บริเวณเนินเขาหินนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะแปรสภาพพื้นดินเป็น พื้นที่เกษตรอินทรีย์ แล้วก็ได้ผลทางด้านของการ ทำสวนผลไม้นะครับ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านเขารวกน้อย แล้วก็มีผลผลิตที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ก็คือ พุทราจัมโบ้อินเดียนะครับ วันนี้นะครับเราได้ขออนุญาตทางส่วนของท่านกำนันนะครับ ได้เข้ามาที่พื้นที่มาชมสวนนะครับ ได้ข่าวว่าวันนี้นะครับ มีคนงานเข้ามาเก็บพุทราจัมโบ้อินเดียด้วยนะครับ
มาอยู่ก็ไปได้ละวะ ปีหนึ่งจะมีทีนึงนี่ละ จ้า
พอเราเข้ามาในสวนนะครับ ก็จะเห็นคนงานกำลังเก็บพุทรานะครับจัมโบ้อินเดียเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเก็บยังไงนะครับ นะครับ พี่เขากำลังจะไปเก็บพุทราจัมโบ้อินเดียพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บแล้วก็วิธีการคัดเลือกพุทราจัมโบ้อินเดียกันนะครับ
อันนี้เราแกะดูหรือว่าเรา
เก็บเลยครับ
เก็บเลยอ๋อ
ดูแล้วมันทะลุว่ามันขาวแล้วเก็บเลย ต้อง
แล้วถุงนี้เราใช้ได้กี่รอบ
สามครับ
อ๋อ3 รอบถือว่าเราใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่านะ
ถ้ามันผุแล้วเราก็ต้องนั้นเพราะว่าตอนเรา แกะ บางทีเนี่ยมันพลาดลูกมันร่วงอะครับ
อ่า
ต้องคนเป็นนะครับถ้าคนไม่เป็นก็แกะอยู่นั่นแหละไม่ได้เก็บสักที
อืม อืมแล้วเวลาทำยังไงเวลาถ้าเก็บเสร็จแล้วเขาต้องตัดออกเหรอ
ตัดครับพฤษภาที่กะว่าฝนจะลงอะครับ
เขาตัดกิ่งทิ้งเลยใช่ไหม
นี่ครับตอน เฉือนติดเลยนะ
อ๋อแล้วมันก็จะแตกไอ้ที่กิ่งมันแตกออกมานี่ใช่ไหม
นะครับนั่นแหละจะกินสมบูรณ์ ถ้าไม่ตัดแต่งก็ มันไม่ค่อยลูกใหญ่
อ๋อ
ปล่อยตรงนี้ไว้แบบนี้เลย ถ้าเราไปนู่นมันแตกมันไม่ให้ผลผลิตตรงต้นเฉือนแค่นี้
ส่วนตรงนี้
แล้วมันจะแตกออกข้างมันจะแตกตามพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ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 เข้าใจแล้ว เฉือนประมาณนี้
ครับ
อืม
นี่ก็
เมื่อเก็บพุทรานะครับในฤดู แล้วนะครับ ก็จะตัดกิ่งนะครับที่พุทราออกผลแล้วนะครับ
อ๋อ
เพื่อให้กิ่ง
อ่ะมันอยู่ต้นเดียวกันยังไง
อื่นได้แตกออกนะครับ
ดู
มันเป็นกิ่งตอนเหรอ
ไม่เป็นของมันบางทีมันก็ไม่ติด
อ๋อ
ติดเป็นต้นๆนะ
นะครับต้นที่กำลังเก็บอยู่นี้เป็น
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันถึง
พุทราแก้วนะครับซึ่ง
ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่ามัน
ปกติแล้วจะเป็นพุทราจัมโบ้อินเดียนะครับ แต่ปีนี้ติดผลเป็นพุทราแก้วนะครับ
สวนนี่ติดตรงนี้ก็ติด
แล้วก็พี่แกบอกว่าในสวนนี้มีติดต้นนี้ต้นเดียวนะครับ
เขาเรียกพุทราแก้ว
ที่เป็นพุทราแก้วครับ
ปลายมันก็ไม่ใช่ทำไมมันบางทีมันก็ไม่มีบางทีบางสวนติดต้นเดียว แต่ทีนี้มันให้มาก อยู่อากาศหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าแล้วราคาเป็นไง
ก็50 บาท
โลละนะ
ครับ ใหญ่40
อ๋อใหญ่40ใหญ่ถูกกว่าแพงถูกกว่า
ถูกกว่า
อ๋อ
เล็กมันไม่ค่อยติด
สำหรับพุทราแก้วนะครับ จะมีราคาโลละ 50 บาทนะครับ
อ่าใช่ใช่ผมมาชอบลูกเล็ก
จะแพงกว่าพุทราจัมโบ้อินเดีย 10 บาทนะครับ พุทราจัมโบ้อินเดียจะโลละ 40 บาทนะครับ
อายุของพุทราเท่าไหร่ละ ในเนี่ยที่เห็นเป็นคนอย่างเงี้ยอายุ
น่า จะตอนที่10แล้วครับเนี่ย
อ๋อตอนที่
10 ปีแล้วครับ
10 ปีอ๋อปีหนึ่ง ปีหนึ่งเขาตัดทีหนึ่ง
ตัดทีหนึ่งตัดทุกปีครับ
อ๋อ
เพราะพุทรารุ่นนี้ผมไม่ได้มาทำ มันมีพี่คนหนึ่งเขามาทำ
อ๋อเขามาทำไว้แต่เรามาเก็บแล้วเรามาดูแลทีหลังนี้ใช่ไหม
ครับมาดูทีหลัง
สำหรับพุทราจัมโบ้อินเดียนะครับป้าเจ๊นะครับ แกก็มาปลูกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ แกมีความรู้ทางด้านการดูแลรักษานะครับ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะฮะ
อ๋อแล้วเวลาตอนที่มามัด
มัดก็ตั้ง
มามัดนี่พี่มามัดเองป่ะ
มามัดเองมีลูกน้องมาแต่ว่าผมจะมีคนคุมอยู่
อืม
ต้องค่อยๆครับไม่งั้นกิ่ง
อืม ต้นมันก็ไม่สูงเนาะแล้วก็มีการค้ำยัน
ทำยันเพราะไม่ทำยันเวลาหน้าฝนลมมันตีกิ่งหัก เมื่อก่อนไม่ได้ทำข้อหรอกครับ
อ่า
พอแล้วตอนนี้พอมันติดใหม่มันเหมือนมันฝากกิ่งใช่ไหม เราต้องทำอันนี้ค้ำไว้ ยันไว้
อ่า
พอมันพอโน้มจัดก็เอาไม้ค้ำอีกทีเพราะกิ่งมันหัก
อ่า อ่า อ่าอันนี้เป็นการล่อแมงวันเหรอแล้วมันเข้าทางไหนอ่ะ
ครับ นี่ครับ มันจะมีสารโพลิจินอลแล้วก็เอาสำลีชุบแล้วก็ใส่แล้วเดี๋ยวมันได้กลิ่นมันจะเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้มันตาย
อ๋อ
ไม่ได้ฆ่านะครับ ล่อให้มันเข้าไปเฉย
วิธีการนี้ ได้มายังไง
เจ๊เขาได้มาครับ
อ๋อ
พ่อกับแม่เขาทำสวนมาที่เมืองทองอ่ะ
เรียกว่าสารอะไรนะ
original ครับ
Floriginal Floriginal นะ
ครับ
โอเค
สารล่อเลย
ชุบใส่สำลีแล้วก็
ปาดขวดให้เป็นสามเหลี่ยมนิดหน่อย
คือใช้ได้ทุกประเภทของพืชผัก
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเราสามารถเอาไปใช้ได้
ได้ครับมะม่วงยิ่งดีเลยมะม่วงไม่ได้ห่อ
อ๋อ มะม่วงไม่ได้ห่อ เขารอมันเลยก็เอาไปแขวนไว้ที่ต้นเลย
เดี๋ยวมันก็เข้าไป
แล้วต้องแขวนไว้จำนวนเยอะไหมถ้าประมาณไร่ประมาณเยอะขนาดเนี้ย
ทุกปีมันก็ห่างๆครับแต่ปีนี้มากปีนี้ 3-4 ต้น4
อ๋อ
ต้นต่อขวด
อ๋อ
มันจะได้ เข้าได้มากกว่าทำลายได้มากกว่าครับ
อ๋อ สี่ต้นต่อขวดอ๋อ
ขวด150 บาทก็ได้ประมาณ10 ขวด
อ๋อ
ต้นทุน150 บาท ที่หนองลือการเกษตรมีขายครับของไอ้ปาโรจน์ชนะชัยกำไร
อ๋อ โอเค ก็ถึงว่าเมื่อกี้ผมถามว่า ทำไมไม่มีแมลงเจาะ ถามกำนันนะ บอกทำไมไม่มีแมลงเจาะ ก็ยังสงสัยกันอยู่กินเข้าไปไม่เห็นมีแมลง
ไม่มีครับเพราะว่ามันปีนี้มันเราล่อมันเข้าขวดก่อนเราล่อทุกปีอะพี่
อ๋อ
นะครับการกำจัดแมลงด้วย ภูมิปัญญานะครับ แบบธรรมชาตินะครับก็ถือว่าได้ผลก็เป็นการ ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ
อ๋อ
เหมือนพุทรานมสดอันนี้เขาห่อเขาไม่ค่อยได้ฉีด
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่จะ คือทั้งหมด100%เป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูคนงานอีกชุดหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านหน้าสวนของป้าเจนะครับที่กำลังเก็บ พุทราจัมโบ้อินเดียอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คนงานก็จะมีทั้งหมดประมาณ6คนด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนของการเก็บแล้วก็การไปคัดแยกนะครับ
อันนี้เก็บลูกเล็กใช่ไหม
เก็บลูกแดงจ้ะ
ลูกแดงอ๋อ
เก็บลูกแดงเชื่อม
อ๋อมันก็จะเป็นสีแดงที่ให้เห็นไอ้นี่เลยใช่ไหม
จ้ะเลย จ้ะ
ลูกแดงนี่ลูกแดงเออลูกนี้
นี่ จ้ะ
นี่สีแดง
แดงเต็มต้น
ไหนลองดูดิ อ๋อจะเป็นลูกสีแดงนี้ อันนี้เราไปทำอะไรไปเชื่อม
เชื่อมจ้ะไปเชื่อม
อ๋อแต่ถ้าเป็นลูกเขียวเราก็สามารถเอาไปขายเป็นกิโล
จ้ะ
เชื่อมโลละ200ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
ทำให้ถึงถุงละ25 ถึง20
อะไรนะครับว่า
ทำถุงละ20ประมาณที่ว่าเชื่อมนะนั่นบ่
ทำถุงละ20เห็นเขาบอกอยู่ทำถุงละ 20
20 ก็ได้
20นะ หน่วยเดียว
อ๋อ อันนี้ทำไมลูกเล็กอ่ะ ลูกเล็ก อันนี้เราก็จะเก็บไปเชื่อมใช่ไหม
จ้ะ
ได้เรื่องไม่เอา
จ้ะพอก็จะเชื่อม
แล้วนี่เรามาเก็บกี่วันป้า
ป้าก็เพิ่งเดินมาเล่นเฉยๆนี่แหละ
อ๋อ
เดินมาเล่นเฉยๆ หากินไม่กินไม่ได้ว่ามีฟัน
บ่มีฟัน
ยำไม่ได้
ก็เมื่อได้ เต็มตะกร้าแล้วนะครับ ก็จะนำไป ให้คนงานนะครับอีก ชุดหนึ่งนะครับในการคัดแยกนะครับ เพื่อที่จะนำลูกเป็นสีแดงนะครับ ไปไว้เชื่อม นะครับ ถนอมอาหารนะครับ แล้วก็ลูกสีเขียวก็จะ ขายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ในชุมชนแล้วก็
ครับตรงนี้
ที่ลูกค้าสั่งนะครับ
เป็นพื้นที่ของบ้าน เขาเรียกบ้านปาเจหรือที่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเขาดินนะครับแล้งไม่น่าอยู่น่าอาศัยเป็นหินปนเป็นหินผุปนดินนะครับเมื่อก่อนนี้ปลูก พืชผลอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตดีนะครับ ลองทดลองการทำสวนดูจากดินที่ไม่ดี ก็อาศัยอินทรีย์มาก็เป็นการปลูกพืช
สำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับ ท่านกำนัน
ผลไม้ ก็เลยเอาพุทรามาทำ
สมควรอยู่สนองนะครับ ก็ได้บอกว่าพื้นที่ที่นี่เป็น พื้นที่แห้งแล้งนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ แล้วก็ในส่วนของป้าเจ๊นะครับ ก็มีหลักการ ฟื้นฟูดินนะครับ ก็มาทำเกษตรที่นี่ก็ถือว่าได้ผล มากทีเดียวนะครับ พิสูจน์ให้เห็นเลยว่านะครับ พุทราจัมโบ้อินเดียของป้าเจ๊นะครับ
บ้าน
มีผลที่ใหญ่จริงๆนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใกล้เคียงนะครับ มาทำ ก็เหมือนแกก็จะมาจ้างรับจ้างเป็นรายวันนะครับก็ทำให้เกิดรายได้ในตัวเรา มาดูแลสวน
สำหรับคนงานที่นี่นะครับ ก็เป็นคน
ชนเป็นหลัก
เขารวกน้อยนะครับทั้งหมู่บ้าน
แล้วก็
บ้านเขาดินนะครับ แล้วก็หมู่บ้านเขารวกน้อยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการ เพิ่มรายได้นะครับ ให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้รับจ้างในชุมชนด้วยนะครับ
ลูกสดก็จะขายเป็นกิโลละ40 บาทหรือถ้าจะขายเป็นถุงก็ประมาณถุงละ
อ่า
ขายแบบเหมาถุงละ100
ครับ
แล้วอันพุทราที่สุกก็จะไปแบบนึง
สำหรับผลสดนะครับของจัมโบ้อินเดียก็จะ
แบบ พุทราเชื่อม
อ๋อเป็นพุทราเชื่อมนะครับ
กิโลละ 40 บาทนะครับแล้วก็
ขายถุงละ 20 บาท
ครับ
ที่เป็นผลสีแดงนะครับก็จะ
ได้
นำไป
แล้วส่วนใหญ่ไปขายที่ไหนครับตอนนี้
ปอกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับเพื่อจะตากแดด
ตอนนี้ก็
ไว้เชื่อมนะครับเป็นการถนอมอาหารอีก
ในชุมชน
อ๋อ
ทางหนึ่งนะครับ
เคียงแล้วก็ตามหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะเป็นลูกค้าประจำ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น รายได้อีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นต้นแบบ
ครับ
พุทราที่สวนนี้นะครับก็จะ
การที่
นำไปจำหน่าย
ดีแบบยั่งยืน
ในอำเภอ
รายได้
นะครับแล้วก็ไปจำหน่ายที่ร้านค้า
เลย ขึ้นที่กันดารมาก
ชุมชนของหมู่บ้านเขารวกน้อยนะครับ
ก็มาทำแบบการใช้ น้ำแบบ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
จัมโบ้อินเดียครับ
จัมโบ้อินเดีย
ซุปเปอร์จัมโบ้อินเดีย
ตอน
ไม่มีสารพิษ
นี้ได้ข่าวว่ามาตั้งชื่อใหม่เป็นพุทราเขาลวกอ่ะ
เป็นพุทรา ที่รู้จัก
พุทราเขาลวก
พุทราเขาลวก
<laughs> ตั้งชื่อใหม่
เพราะมีส่วนเดียว
มีส่วนเดียวในจะว่า
ใน
ในอำเภอ
จะว่าในอำเภอก็ว่าได้
ในอำเภอก็ว่าได้นะ
เพราะว่าเขาจะ มีบางส่วนแต่ว่าลูกไม่โตแล้วก็
ลูกไม่
จะไม่เน้นอินทรีย์
อันนี้ลูกใหญ่ไหนขอโชว์ลูกใหญ่ๆหน่อย โอ้โหเอาแยกเป็นสองมือนะครับจะได้ ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าใหญ่ไหม จะเท่ากับ แอปเปิลไหม
ต้นเขียวครับ
แอปเปิ ลเลยนะครับ
ครับ
ลองชั่งกิโลดู นะครับ
มีสองลูกเกือบครึ่งโล
ดูนะครับ อันนี้4ลูกนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเท่าไหร่ นะครับ ครับ5ลูกแล้วนะฮะนี่5ลูกนะครับ
พอไหมครับ
พอแล้วฮะ
ได้ถึง
โลหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่า5ลูกโลไปดูแอปเปิลนะครับว่า5ลูกโลประมาณนี้ไหม นะครับใหญ่มากนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ นะครับที่ ในส่วนของเจ้าของสวนเนี่ยมีความรู้ทางเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็มาทำพื้นที่ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ดินที่เขาเรียกว่าดินเลว
ดินเลว
ใช่ไหมครับดินเลวแต่ว่าสามารถที่จะมาพลิกฟื้น นะครับเพื่อเป็นเกษตรอินทรีย์ได้แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับ เจ้าของสวนด้วยแล้วก็เป็นการ สร้างรายได้ให้กับ คนที่อยู่ที่นี่นะครับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ได้มีรายได้แล้วก็ได้มีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ในพื้นที่ที่ มีความกันดารแล้วก็มีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในเรื่องของ น้ำดินนะครับอย่างที่ท่านกำนันบอกนะครับ
เก็บมาจากสวนครับผม พอดีตามออเดอร์ที่สั่งเราจะต้องการกินลูกเล็กไม่กินลูกใหญ่
โอ้ลูกสวยมากเนาะ
สวยจริงๆ
อืม
ไม่อยากขาย
เฮ้ย โอ้ยบักส้มน้อย
อันนี้เป็นส่วนที่นำมาตากแห้งนะครับ เป็นชิ้นแล้วก็เป็นเมล็ดเลยนะครับ
บวกกับอากาศเย็นๆ
อันนี้นะครับก็น่าจะประมาณ100กิโลนะครับ
อันนี้มันเป็นไงเก็บไม่ทันหรือว่ายังไง
ที่คัดแยกแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการที่นำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ เพื่อจะนำไปตากแดดนะครับ
แบบนี้เก็บไม่ทัน หลงตา ก็ทำตาม
ไอ้เจ๊เขาบอกมันมีอย่างเล็กกับอย่างใหญ่อะ
เมื่อก่อนนะมันจะเป็นมะปรางมันจะมีสามพัน พันหวาน
อันนี้ก็เริ่มคัดแยกนะครับเพื่อที่จะ
อันนี้เรา ส่งถุงเท่าไหร่
นำออกสู่
ขายส่ง
ชุมชนนะครับ แล้วก็ตามออเดอร์ที่มี
โลละ 40 บาท
โลละฮะ
ลูกค้าสั่งนะครับ
โลละ 40 บาท
ทำเสร็จแล้วนะ
ฮะเนี่ยโล 40 บาทขาย
แล้วประมาณผมตอนเด็กๆอ่ะ
สามโล
มันจะมีพันธุ์แรกมาคือมะปรางจัมโบ้
2 โลครึ่งประมาณ
หมายถึงว่าเชื่อมเสร็จแล้วนะ
อ๋อเชื่อมเสร็จแล้วเหรอ
อ่า
เชื่อมเสร็จแล้วโล200
อ๋อนี่ส่วนโล
นครนายกเข้ามาทีหลัง
มันใช้ดิบประมาณกี่โล
ไม่ได้กะเนาะโอ้เนาะ
ไม่ได้กะ
บางที่กะ
แล้วแต่
นู่นน่ะที่วางไว้น่ะถุงละ20
แล้วแต่มัน
บาท
แห้ง
อ๋อ
คน
อันนี้น่าจะเป็นอย่าง
ร้อย
ที่ว่าอะไรยง
สามารถกินที่การเชื่อมได้
เสร็จแล้วนะครับ 1 กระด้งนะครับ พร้อมที่จะนำไปตากแห้งเพื่อที่จะ นำไปเชื่อมนะครับ
ไม่ได้เขาให้พรมาเพีย รับพรไหม นะ
เมื่อเก็บพุทรามาแล้วนะครับ ก็จะนำถุงพลาสติกมาแขวนไว้เพื่อจะใช้งานครั้งต่อไปนะครับ ก็ถุงหนึ่งก็จะใช้งานได้ทั้งหมด3รอบนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะนำไป เชื่อมนะครับ เพื่อนำไปขายเป็นแบบเชื่อมนะครับ นี่ก็กวนเรียบร้อยนะครับกำลังจะ แพ็คห่อนะครับ เพื่อส่งตลาดในหมู่บ้านแล้วก็ตามออเดอร์นะครับ ท่านกำนันก็พาชิมพุทรานะครับ โดยไม่ต้องล้างนะครับ เพราะว่า
พุทราอะไร
ปลอดสารพิษอยู่แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสวนพุทราป้าเจนะครับ ในบ้านเขาดิน หมู่บ้านเขารวกน้อยนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาซื้อกับต้นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ ในสวนที่บ้านเขาดินนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ
เหรอคะ
ครับ